สวัสดีครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับวันนี้วันพุธตีห้ากว่าๆเช่นเคย เจี๊ยะ ก๋วยเตี๋ยวในวันนี้ครับก๋วยเตี๋ยววันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกัน นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอาจานมาใส่ข้างเลย
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ หอมเช่นเคย กาแฟสดหอมเช่นเคย กาแฟสด ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลเพื่อสุขภาพ <laughs> เดี๋ยวเป็ดเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงวันนี้มีปีก มีเป็ดตุ๋นเป็ดตุ๋น นี่เลยนี่เลยเป็ดตุ๋นเป็ดตุ๋นนี่เลยเป็ดตุ๋นนี้เป็ดตุ๋นนะปีกเป็ดตุ๋น ปีกเป็ดตุ๋นเลยครับ ให้ดูนะครับปีกเป็ดตุ๋นนี่นี่ สุดยอด เป็ดกำลังดีแล้วก็ ชิมนี่ด้วยเป็ด
เร็วลูกเร็ว
เป็ดพะโล้ อร่อยย้ายแซ่บ เยี่ยม ตามด้วย นี่เขาเรียกอะไร หัวไชเท้า นี่เลยดีกว่า เส้นหมี่ เดี๋ยวเป็ดทำเองนะครับ นิดบัวแก้วภูพานสกลนครเป็นคนทำ ลูกมือ เกี่ยวกระเทียม <laughs> อร่อยจริงโอเควันนี้กินก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้ปอตังให้นะครับบ๊ายบาย